ในวิดีโอนี้ เราจะมาสำรวจหนึ่งในความลึกลับที่น่าสนใจที่สุดของจักรวาล นั่นก็คือห้วงอวกาศขนาดมหึมาที่ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ถ้าคุณสงสัยว่าหลุมที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลมีหน้าตาเป็นอย่างไร คุณมาถูกที่แล้ว ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ รอบรอบตัวเราเต็มไปด้วยกาแล็กซีมากมายนับไม่ถ้วน พวกมันก่อตัวเป็นโครงสร้างขนาดมหึมา เหมือนมหาสมุทรแห่งดวงดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ว่างขนาดใหญ่ ใหญ่จนเราแทบนึกภาพไม่ออก กว้างใหญ่ จนทำให้เราตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้เกี่ยวกับจักรวาลน่าเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ แล้วหลุมขนาดใหญ่มหึมาแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่นี้จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเรา เกี่ยวกับจักรวาลหรือไม่ และมันอาจจะซ่อนเงื่อนงำยำเกี่ยวกับพลังที่เราไม่สามารถจินตนาการได้หรือเปล่านะ จักรวาลไม่ได้เป็นแค่กลุ่มของดวงดาวกาแล็กซีและดาวเคราะห์ต่างๆนะ ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดรวมตัวกันเป็นโครงการโครงข่ายคล้ายจักรวาลขนาดมหึมา คล้ายกับใยแมงมุมเลย โครงข่ายนี้ประกอบด้วยเส้นในของกาแล็กซีที่ยาวเหยียดเหมือนตาข่ายที่เชื่อมโยงจุดต่างๆที่อยู่ห่างไกลกัน ลองนึกภาพตาข่ายปากขนาดยักษ์ แต่เป็นตาข่ายในระดับจักรวาลดูสิ ช่องว่างระหว่างเส้นในเหล่านี้ ช่องว่างในจักรวาล เราเรียกมันว่า void หรือสุญญากาศ จริงๆแล้ว void ในอวกาศคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพฟองอากาศขนาดมหึมา ที่ว่างเปล่ากระจายอยู่ทั่วทั้งจักรวาล เหมือนกับเวลาที่เราดูฟองน้ำอาบน้ำ void ก็เหมือนช่องว่างระหว่างฟองน้ำนั่นแหละ ส่วนใหญ่ void จะมีขนาดเล็ก แต่บางอันก็ใหญ่มาก เหมือนตุ๊กตาแม่ลูกดกในอวกาศเลย void ที่ชื่อ เค บี ซี เป็น void ที่ใหญ่ที่สุดเป็นยักษ์ใหญ่ในหมู่ void เหมือนกับเป็นในอสุรกายในอวกาศเลย ช่องว่างนี้มีชื่อว่า เค บี ซี ตามชื่อนักดาราศาสตร์ที่ค้นพบ คือคีนันบาเกอร์ และโควี เรากำลังพูดถึงช่องว่างขนาดมหึมา มีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ สองพัน ล้านปีแสง นั่นหมายความว่า ถ้าคุณสามารถเดินทางด้วยความเร็วแสง คุณจะต้องใช้เวลา สองพัน ล้านปี ในการเดินทางจากขอบหนึ่งไปยังอีกขอบหนึ่ง สองพัน ล้านปี เหมือนกับการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แล้วกลับมา Break Time Zoltan Iuhang หลายต่อหลายครั้ง มากมายมหาศาลจริงๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เส้นผ่านศูนย์กลางของเอกภพที่สังเกตได้ คือประมาณ เก้าสิบสามพัน ล้านปีแสง ดังนั้น ช่องว่าง เค บี ซี จึงกินพื้นที่ส่วนสำคัญของเอกภพที่เรารู้จัก ลองนึกภาพแตงโมลูกใหญ่ แล้วมีรูขนาดเท่าส้มอยู่ข้างใน Break Time Zone Than High หรือจะให้นึกภาพง่ายขึ้น ลองนึกถึงจานข้าวขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยข้าวผัด แล้วมีที่ว่างขนาดเท่าจานขนมหวานที่ไม่มีข้าวผัดอยู่ตรงกลาง ตอนนี้คุณเข้าใจแล้ว ใช่ไหมว่ามันใหญ่แค่ไหน ช่องว่างมหึมานี้มีขนาดใหญ่มาก จนส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนที่ของกาแล็กซีทั้งภายในและรอบๆตัวมันเลย กาแล็กซีของเราเอง ทางช้างเผือกก็ตั้งอยู่ตรงขอบของช่องว่างขนาดยักษ์นี้ด้วยนะ ตอนที่นักวิทยาศาสตร์ดูการกระจายตัวของกาแล็กซีในจักรวาล พวกเขาสังเกตเห็นสิ่งแปลกแทนเหมือนกับว่าคุณไปตลาดเพื่อซื้อโดนัทที่คุณชอบ แต่กลับเจอแต่ขนมปัง พวกเขาเห็นว่ากาแล็กซีไม่ได้กระจายตัวเท่ากัน เหมือนกับตอนที่คุณอบขนมปัง บางก้อนใหญ่บางก้อนเล็ก พวกเขาค้นพบพื้นที่ขนาดมหึมาที่มีกาแล็กซีอยู่น้อยมาก เป็นเหมือนทะเลทรายในจักรวาล เหมือนกับสนามของทีมฉัน หลังพักครึ่งไม่มีใครอยู่ตรงไหนเลย Swake Time Zogdong County สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าส่วนนี้ของจักรวาลแตกต่างจากส่วนอื่นๆ เหมือนกับการเจอขนมปังพิเศษในร้านเบเกอรี่ธรรมดา เมื่อเวลาผ่านไป นักดาราศาสตร์ได้รวบรวมข้อมูลมากขึ้น และยืนยันว่าบริเวณนี้เป็นช่องว่างขนาดมหึมา ซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่าช่องว่าง เค บี ซี พื้นที่ว่างเปล่ามหาศาลในจักรวาลเหล่านี้น่าสนใจมาก เพราะมันช่วยให้เราคิดได้ว่าจักรวาลเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง จักรวาลเริ่มต้นด้วยบิ๊กแบง การระเบิดครั้งใหญ่ที่สร้างทุกสิ่งที่เราเห็น หลังจากบิ๊กแบงสสารเริ่มจับกลุ่มกัน เนื่องจากแรงโน้มถ่วงตลอดหลายพันล้านปี เหมือนหยดน้ำฝนก่อตัวตัวเป็นแม่น้ำและแม่น้ำก่อเป็นทะเล การสะสมของสสารเหล่านี้ได้กลายเป็นดาวฤกษ์กาแล็กซี และกระจุกกาแล็กซีขนาดมหึมา แต่สสารในจักรวาลไม่ได้กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ ลองนึกภาพถาดอบขนมบางจุดหนาและฟูบางจุดบาง และเกือบโปร่งใส ในบางพื้นที่มีสสารน้อยมาก และพื้นที่เหล่านี้ได้กลายเป็นช่องว่าง หรือที่เรียกว่าสุญญากาศจักรวาล ช่องว่าง เค บี ซี เป็นตัวอย่างที่ดีขนาดของมัน ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับป่าเบียวาเวียชา แต่ในอวกาศ ถึงแม้ว่าสุญญากาศ เค บี ซี จะดูว่างเปล่า แต่มันก็ยังมีสสารอยู่บ้างเล็กน้อย มีกาแล็กซีอยู่นะ แต่ว่าแต่ละกาแล็กซีอยู่ไกลกันมาก เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลย แต่กองฟางเนี่ยก็คือจักรวาลทั้งใบเลยล่ะ ซึ่งมันทำให้ยากมากสำหรับนักดาราศาสตร์ที่จะศึกษาว่ามีอะไรอยู่ในสุญญากาศนี้ เหมือนกับการหาเม็ดทรายในมหาสมุทรเลย เข้าใจไหม นักวิจัยพบร่องรอยของก๊าซบางเบาในนั้น และสสารมืด สสารมืดเป็นสสารลึกลับที่ไม่เปล่งแสง แต่มีแรงโน้มถ่วงสูงต่อจักรวาล นักวิจัยเชื่อว่าสสารมืดอาจมีบทบาทสำคัญในการก่อตัวของช่องว่าง เช่น ช่องว่าง เค บี ซี หนึ่งในสิ่งที่ลึกลับที่สุดเกี่ยวกับสุญญากาศ เค บี ซี คือ มันส่งผลกระทบต่อกาแล็กซีของเราอย่างไร กาแล็กซีของเราและกาแล็กซีโดยรอบเคลื่อนที่เร็วกว่าที่คาดไว้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าสิ่งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งของเรา ที่ขอบของช่องว่างขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Keenan Barger and Coe Void หรือ เค บี ซี Void ในช่องว่างนี้ แรงโน้มถ่วงจะอ่อนกว่าปกติ เพราะในช่องว่างนี้มีสสารน้อยกว่ากาแล็กซีด้านนอก จึงถูกดึงดูดเข้าหาโครงสร้างขนาดใหญ่อื่นๆในจักรวาล ลองนึกภาพกิ่งไม้ในแม่น้ำที่กระแสน้ำพัดพาออกไปจากช่องว่าง หรือเหมือนเรือในแม่น้ำที่ลอยออกจากฝั่ง นี่อาจอธิบายได้ว่าทำไมกาแล็กซีของเราถึงเคลื่อนที่เร็วมาก เมื่อเทียบกับกาแล็กซีอื่นๆ ในบริเวณที่มีความหนาแน่นมากกว่า เหมือนกับการเปรียบเทียบความเร็วของรถไฟในเมือง ที่การจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน กับความเร็วของรถรางที่เต็มไปด้วยผู้คน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุญญากาศ เค บี ซี ก็คือความเป็นไปได้ที่จะเชื่อมโยงกับพลังงานมืดลึกลับ พลังงานมืด คือแรงที่ทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้น นักวิจัยบางคนเชื่อว่าช่องว่างขนาดมหึมาในจักรวาล เช่นช่องว่าง เค บี ซี สามารถช่วยให้เราเข้าใจพลังงานมืดได้ เนื่องจากในช่องว่างเหล่านี้มีสสารน้อยกว่า จึงสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนใคร เพื่อศึกษาว่าพลังงานมืดทำงานอย่างไร การศึกษาการขยายตัวของช่องว่าง เค บี ซี ทำให้นักวิจัยสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการขยายตัวโดยรวมของจักรวาลได้ เอ็นการเข้าใจเรื่องของสุญญากาศ เค บี ซี นั้นสำคัญมากในหลายแง่มุม เหมือนกับการที่เราอบขนมปังในเตาอบ มันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถพัฒนาแบบจำลองเกี่ยวกับวิวัฒนาการของจักรวาลได้ มันทำให้เกิดคำถามใหม่ๆ เกี่ยวกับสสารมืดและพลังงานมืด ซึ่งเป็นเรื่องลึกลับเหมือนกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีดูดเลือด ด้วยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดสุญญากาศขนาดมหึมาเช่นนี้ เราอาจค้นพบความลับใหม่ๆของจักรวาล เหมือนกับเรื่องเล่าจากคุณยาย การศึกษาช่องว่างเหล่านี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยล่ะ รู้ไหม มันยากมากเลยนะ แม้แต่จะสังเกตเห็นพวกมันต่างจากกาแล็กซีที่สว่างใส พื้นที่เหล่านี้มันก็ ว่างเปล่า และนั่นทำให้พวกมันยิ่งลึกลับมากขึ้นไปอีก นักดาราศาสตร์ใช้วิธีการมากมาย เพื่อทำแผนที่จักรวาลวิธีหนึ่ง คือการมองหากลุ่มกาแล็กซี และหาพื้นที่ที่มีกาแล็กซีอยู่น้อย เหมือนกับการมองหาเศษเหรียญในกระเป๋าตังค์ตอนปลายเดือน หรือลองนึกภาพการหาที่จอดรถในเมือง ช่วงเวลาเร่งด่วน อีกวิธีหนึ่ง คือการศึกษาการแพร่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ซึ่งเป็นร่องรอยที่หลงเหลือจากบิ๊กแบง มันเหมือนเสียงสะท้อนของจักรวาล เหมือนเสียงสะท้อนในหุบเขาแต่เก่าแก่มากกว่ามามาก ด้วยการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในรังสีนี้ นักวิทยาศาสตร์สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับช่องว่างในจักรวาล เช่นช่องว่าง เค บี ซี ลองนึกภาพเชอร์ล็อกโฮมส์แห่งวงการดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ผู้พยายามค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น โดยใช้ร่องรอยต่างๆ แต่ในที่นี้ร่องรอยคือการแพร่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล มันเหมือนกับนักสืบที่ไขปริศนาแต่ระดับจักรวาลช่องว่าง เค บี ซี นี้น่าทึ่งมาก เพราะมันท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโครงสร้างของจักรวาลในระดับที่ใหญ่ขึ้น เป็นเวลานานที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสสารในจักรวาลนั้นกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับตอนที่คุณยายทำเค้กให้ในวันเกิดของคุณ การค้นพบช่องว่างขนาดมหึมาอย่าง เค บี ซี Void แสดงให้เห็นว่าจักรวาลไม่ได้ราบเรียบอย่างที่เราเคยคิด แต่เป็นก้อนท่านเหมือนขนมปังมากกว่าจะเป็นแผ่นแป้งแบนๆๆนี่แหละ หน้าตาจักรวาลของเรา นั่นหมายความว่าเราต้องทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลของเราใหม่ แบบจำลองการก่อตัวของกาแล็กซีของเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้าง ถ้าช่องว่างอย่าง เค บี ซี เป็นเรื่องปกติ นั่นหมายความว่ากาแล็กซีในบริเวณเหล่านี้ก่อตัวขึ้นต่างกัน ลองนึกภาพสูตรทำเค้กที่ใช้ได้ผลในที่หนึ่ง แต่ใช้ไม่ได้ผลในอีกที่หนึ่ง นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าการมีอยู่ของช่องว่างขนาดใหญ่นี้ อาจบ่งชี้ว่าจักรวาลของเราเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่ใหญ่กว่า และซับซ้อนกว่ามาก ซึ่งเรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้เหมือนหัวหอมจักรวาล ยิ่งเราลอกเปลือกออกมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเห็นมากขึ้นเท่านั้น การศึกษาเกี่ยวกับสุญญากาศในอวกาศเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่ในวงการดาราศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อย เราจึงได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับพื้นที่ลึกลับเหล่านี้ ลองนึกภาพดูสิ ว่ากล้องโททรอนรุ่นใหม่ไป อย่างเช่น โครงการมิลลิเมตรอน จะเปิดเผยความลับอะไรให้เราได้บ้าง กล้องโททรอนและภารกิจสำรวจอวกาศในอนาคต จะช่วยให้เราสร้างแผนที่ของสุญญากาศได้อย่างละเอียด และเข้าใจบทบาทของมันในจักรวาล บางทีวันหนึ่งเราอาจจะส่งยานสำรวจแบบ Lunar Astronomy เพื่อไปสำรวจขอบเขตของสุญญากาศเหล่านี้ก็ได้ สุญญากาศ เค บี ซี ซึ่งเป็นสุญญากาศที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เรารู้จัก จะเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับการวิจัยนี้ มันจะกลายเป็นศูนย์กลางการวิจัยทางอวกาศสำหรับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในอนาคต ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ช่องว่าง เค บี ซี เตือนใจเราว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่และลึกลับอย่างแท้จริง ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ที่มีความหนาแน่นต่ำมาก แต่มันก็มีผลกระทบมหาศาลต่อกาแล็กซีโดยรอบ และโครงสร้างของจักรวาล เหมือนกับคำกล่าวที่ว่าเกินหูเกินตา แต่ในช่องว่างนี้มันต่างออกไปเล็กน้อย การศึกษาช่องว่าง เค บี ซี ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจพื้นที่ว่างเปล่าที่สุดของจักรวาลเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับแรงที่ก่อร่างสร้างทุกสิ่งรอบตัวเรา ตุ๊กตารัสเซีย แก้ปริศนาหนึ่งได้ ก็เจอปริศนาอีก ยิ่งเราค้นพบมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งตระหนักว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับจักรวาล และที่ของเราในจักรวาลที่เรายังไม่รู้ เหมือนการเดินทางสู่ดวงดาว ไม่สิ้นสุด เช่นเดียวกับความรู้ ถ้าคุณมีความคิดเห็นหรือคำถามใดๆเกี่ยวกับสุญญากาศบูส หรือเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้พูดคุยกันในวิดีโอนี้ โปรดแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลย เราอยากได้ยินความคิดเห็นของคุณ และใครจะรู้ บางทีความคิดของคุณอาจจะถูกนำไปพูดถึงในวิดีโอถัดไปก็ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่มาร่วมสำรวจ เค บี ซี Void ไปกับเรานะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆจาก